นี้ปู่เขากำลังจะเลื่อยไม้นะคะ ไม้เหลืองๆนี่คือไม้ขนุน ไม้ขนุนนะคะ เนี่ยเป็นไม้ประดู่ไม้ขนุนค่ะกำลังทำกุฏิค่ะ กุฏกุฏกุฏเนี่ยค่ะ ที่เพื่อปฏิบัติธรรมนะคะ ศิษยานุศิษย์ค่ะ ถ้าใครอยากจะมาปฏิบัติได้เลยนะคะ ที่วัดบ้านนาเดือวัดป่านะคะอืมตรงนี้นะคะ อันนั้นไม้ขนุนค่ะ เป็นไม้ขนุน คือก็พระอาจารย์แกก็เต็มที่ค่ะ คืออยากได้กุฏนะคะ คืออยากแบบมีที่พัก
เอาคือบ่ถาม
คือญาติโยมค่ะ
เอาแต่มือจะกูซื้อมันนำก็ดิ
เห็นนะ
ซื้อหยังนอด
กับสวรรค์เห็นไหมยิ้มสิ
เออ มันก็สิมากับดอกสว่านคือเก่า
อันนี้เป็นไม้ขนุนค่ะ
แม่น
เหลืองอร่ามเลย ไม้ดีมากเลย
แม่นซื้อมามื้อนี้ก็บ่มีดอกจอคือเก่าต้องหาดอกคือเก่าบ่
ค่ะคือก็ ทุกคนก็เข้ามาช่วยกันนะคะ มาช่วยพระอาจารย์
มื้ออื่นเจ้ามายืมปูยังบ่ได้ซื้อ
ค่ะ เพื่อที่จะสร้างลูกศิษย์ค่ะ ได้สร้างกุฏิเพื่อจะปฏิบัติ
ซื้อรอเขาไปยิงเพียง
ซื้อดอกเขาไปอยู่มันก็แพง
ธรรมเพราะว่าที่นี่ไม่มีกุฏิเลยค่ะสักหลังเลยค่ะ คือร่วมพลังกันค่ะ มาช่วยกัน อืม
ยังบ่จื้อ
คนละไม้ละมือค่ะ อันนี้พวกปีกไม้พวกอะไรต่ออะไรคือแกแกก็เก็บขึ้นมาเพื่อจะมาเลื่อย คนชาวบ้านก็มาด้วยใจ ด้วยใจศรัทธานะคะ เนี่ยทุกคนค่ะ มาด้วยใจศรัทธา คนละเล็กละหน่อยค่ะ
คนออกไปนำมันหก
พวกปีกไม้อะไรต่ออะไร เนี่ยตรงนี้
เศษตัวใดเพิ่นบ่เอา
นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นกุฏค่ะ เป็นหลังแรกนะคะ ที่ไอป่าช้าที่อะไรนะ ที่ผืนปฏิบัติธรรมไอ้บูหมื่นค่ะ ป่าช้าบ้านนาเดือนะคะ ที่อาจารย์แม่มาปั้นพระนะคะ มันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ ถามว่ากว้างไหมที่กว้างนะเนี่ยอยู่ อยู่ได้หลายคนอยู่อืมกำลังขึ้นหลังคาเดี๋ยวเสียงสนั่นหวั่นไหวค่ะ ชาวบ้านเขาก็เต็มใจที่จะช่วยค่ะ พวกช่างนะคะ คือก็อนุโมทนาด้วยกันนะคะค่ะ ทุกคนพร้อมเพรียงกัน เป็นไม้เนื้อเนื้องามค่ะ ไม้ขนุน
โอ้ยคือฮ้อนแท้
ค่ะสาธุนะคะ มีไม้หลายๆชนิด <laughs> ค่ะเห็นไหมคะ ทุกคนมาด้วยใจนะคะ มาด้วยใจเพื่อที่จะสร้างกุฏิคือสร้างกุฏเพื่อปฏิบัติธรรมค่ะ มันไม่มีกุฏค่ะ ค่ะมาช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะ ด้วยใจค่ะ ทุกคนเขาก็ มีพลัง นะคะ
เสบียงคิวตัว เฮ้ยไม่ว่าเฮ็ดยังกันอะไรอยู่
แน่นอยู่นั่น ได้อยู่ อ๋อ บาง อ๋อ สาธุ สาธุค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย